บางรายก็ตอบสนองความรักแท้ของพ่อแม่ โดยการเนรคุณสร้างแต่ความช้ำใจให้พ่อแม่อยู่ร่ำไป ไม่เคยอยู่ในโอวาทของพ่อแม่เลย ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ การเอาชนะพ่อแม่ได้เป็นความพอใจของลูกทรพี เพราะฉะนั้น ลูกจำพวกนี้ ก่อนจากที่เขาจะตายเขาจะได้รับรสชาติที่เขาทำไว้กับพ่อแม่อย่างสาสม อินนัลฮายาวานะอิซันซะละคอลยินดุฮูฮาละฮายาติฮิ วะฮะวะฮัยนฟะมะรอเราะตุฮุอะชัดดุมินฮุ แท้จริงสัตว์ที่เขาเชือดและเขาก็แล่หนังออก ถ้าสมมุติว่าสัตว์นั้นยังมีชีวิตอยู่มันจะเจ็บเพียงใดตอนที่วิญญาณออกจากร่างจะเจ็บเพียงกว่านั้นอีก สมแล้วกับความชั่วที่อัลลอฮ์ได้ตอบแทนพี่น้องของฉัน จงพิจารณาดูสิ เขาเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเดียว ก็ได้ผ้าขาวไปเพียง3ชั้นแล้วก็โลงเฉพาะตัวนอนเท่านั้น อย่างนี้ สมไหม ที่อุตส่าห์มาเป็นความแย่งมรดกกัน พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย มาเถิดนะมาปรองดองกัน อย่าทะเลาะกันเลยเขาก็ตายเราก็ตายต้องไปถูกสอบสวนด้วยกันทุกคน จะยากดีมีจนก็อยู่กันแค่หมดลมหายใจเท่านั้น